สวัสดีค่ะ ชื่อณัชยาหนูใจกล้านะคะ จบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาการจัดการธุรกิจสายการบินค่ะ ปัจจุบันทำงานให้กับ KWE Kintetsu World Express Thailand ฝ่ายขนส่งสินค้าทางเรือ แผนกบริการลูกค้าค่ะ ตอนนี้รับผิดชอบงานเกี่ยวกับ Carrier Filing Controller ค่ะ ทำงานมาจะ 2 ปีแล้วค่ะ ได้พัฒนาหลากหลายทักษะเลยค่ะ เพราะว่าพนักงานใหม่ที่นี่นะคะ ก็จะได้รับการ train จากพี่ๆ senior แล้วก็พี่ๆ supervisor ความรู้เกี่ยวกับ Freight Forwarder ค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาทักษะการสื่อสารค่ะ ผ่านทางอีเมล แล้วก็ผ่านทางโทรศัพท์และที่สำคัญนะคะ ก็ได้พัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัตนพลไทยเที่ยงนะครับ ก็ อยู่ในฝ่ายขายแล้วก็ดูแลฝ่ายขายทั้งหมดของ KWE ประเทศไทยนะครับ ฝ่ายขายของเราเนี่ย มีหน้าที่สำคัญในการ ผลักดันองค์กรไปให้ถึงเป้าหมาย ทั้งในส่วนของในประเทศแล้วก็ระดับภูมิภาคนะครับ ก็ที่ KWE นะครับเราเน้นเรื่องการพัฒนาบุคลากรนะครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายขายของเราทุกคนเนี่ยก็จะได้รับการ training นะครับทั้งส่วนของความรู้ในด้านโลจิสติกแล้วก็ทักษะในการให้บริการและการขาย
สวัสดีครับทุกท่าน ชื่ออยุธยาผันผ่อนครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่าย Project Department ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับบริษัท KWE ซึ่งเป็นบริษัทโลจิสติกส์ระดับโลกมาเกือบ 6 ปีแล้วครับ เหตุผลสำคัญ 3 ข้อที่ทำให้ผมทำงานร่วมกับ KWE มาจนถึงทุกวันนี้ และจะทำงานกับที่นี่ตลอดไป ข้อที่ 1 ด้วยวิสัยทัศน์ของ KWE ที่จะมีส่วนช่วยเหลือสังคมไทย เพื่อสร้างระบบการบริการโลจิสติกส์ที่ครบวงจรและยั่งยืน ข้อที่ 2 ที่นี่มีการทำงานแบบมืออาชีพ และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแน่นอน และข้อที่ 3 นะครับ ที่นี่มีทีมเวิร์กที่เข้มแข็ง และมีความร่วมมือกันที่ดีเยี่ยมของแต่ละส่วนงานที่ทำงานร่วมกัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบโลจิสติกส์และขับเคลื่อนความเจริญเติบโตของประเทศไทยไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ลิลดี พายเพชร ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับบริษัท KWE บริษัทของเราดำเนินธุรกิจบริการด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจร บริษัทของเราเป็นบริษัทที่บริการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง เพื่อส่งมอบสินค้าอย่างปลอดภัย แนวทางการเติบโตในองค์กรของเรา เรามีนโยบายและเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน จุดแข็งของบริษัทเรานอกจากมีสวัสดิการที่ดีพื้นฐานตามกฎหมายแล้วนั้น เรายังมีสวัสดิการอื่นๆ เช่น ความสามารถทางด้านภาษา ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และโบนัส และการปรับประจำปีค่ะ นอกจากนี้บริษัทเรายังมีการส่งเสริมพนักงานให้เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ มีการพัฒนาทักษะพนักงานในทุกระดับ ส่งเสริมความรู้และมี career path ที่ชัดเจนค่ะ นโยบายการรับสมัครงานของเรา เราเปิดโอกาสให้ทั้งพนักงานภายในองค์กรของเรา และบุคลากรภายนอก ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์งานและสมัครงาน คุณสมบัติที่เราต้องการ เราต้องการพนักงานที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และมีแรงบันดาลใจ พร้อมที่จะมาร่วมงานกับบริษัทของเราค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนมาร่วมทำงานกับเรานะคะ